ใกล้แล้ว อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ใกล้ได้กินหวานแล้วนะ สีเริ่มฉ่ำๆแล้วอ่ะ สีเริ่มฉ่ำๆแล้ว สีสวยไหม สวยไหมเอ่ย ได้กินหวานแน่ ถ้านกไม่มากินก่อน ได้กินหวานแน่ ปกติเขาจะเอาเน็ต เอาตาข่ายนะ เอาตาข่ายมาคุ้ม เอาตาข่ายมาคุ้มไว้ เพราะว่ากินบ่ทัน กินบ่ทัน กินบ่ทันนก ก็ยังมีแบบเขียวๆอยู่ ใกล้สุกหมดแล้ว รสออกเปรี้ยวหวาน เริ่มออกเปรี้ยวหวานแล้ว เพราะว่าเริ่มแบบสีแดงแจ๊ดแล้ว บรรยากาศ บรรยากาศซัมเมอร์ บ่อยากจะพากเลยบ่ได้บรรยากาศซัมเมอร์ เขียวๆยังเหลืออยู่เยอะ อันนี้แบบเปรี้ยวจี๊ด แต่เขียวแบบเขียวเข้มๆเลยอะ เขียวเข้มๆก็จะแบบออกเฟียนๆขมๆจักหน่อย แต่ก็แดงเยอะแล้ว จะเอาไปต้มเนาะ ไปต้ม ต้มเป็นเครื่องดื่ม เป็นน้ำดื่ม แดงแจ๊ดๆกะ เวลาเก็บเกี่ยว <laughs> ก็เอาตะข่ายมาวางไว้ข้างล่าง แล้วก็เขย่าเลย <laughs> สั่นเลย <laughs> ประมาณนี้ นั่งเก็บ นั่งเก็บเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นช่อแบบนี้แหละ ไอ้ที่ร่วงก็ร่วงประมาณนี้ เอาไปต้มแล้วเนาะ เอาไปต้ม ต้มใส่กับน้ำตาลนี่แหละ เป็นเครื่องดื่ม เริ่มแรงแดงร้ายแล้ว แน่ ได้กินแน่นอน ได้กินแน่ๆ <laughs> ถ้ามดว่ามาจิกก่อน มันเป็นแบบครึมๆ ที่มันยั้งหลายเนาะ ที่มันเหลือหลาย เพราะว่ามันเป็นอากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยแบบ เหลือไว้หลาย ปกติบ่หลายปานนี้นะ ถ้าช่วงใกล้ๆจะฮอด อ่า พอ พอได้เอาไปเฮ็ดกิน หรือว่าเอาไปต้มเป็นเครื่องดื่มเนี่ย นกมันจะมาจิกก่อน แต่ว่าปีนี้ฝนดี <laughs> ฝนดี เวลาครึมๆ ครึ้มฟ้าแบบมืดฟ้ามัวดินมาจั่งซี้ พวกนกพวกหยังก็จะบ่ค่อยออกมาหากินปานใดเนาะ ก็จะ ก็จะจะเงียบๆ ก็เลยเหลือหลาย ปีนี้เหลือหลาย ยังครบทุกกิ่งก้านสาขา แดงแจ๊ดแล้ว นี่แหละ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน และแล้วก็ได้กินแล้วเด้อ มาเด้อบาดเนี่ย ใครอยากกินน้ำ ใครอยากกินเปรี้ยวก็ยังมีอยู่เนาะ ใครอยากกินเปรี้ยวก็ยังเหลืออยู่ เพราะว่าพวกที่ยังบ่สุกก็ยังหลายอยู่ ยังเยอะอยู่ ยังเยอะอยู่ มาตอนนี้ก็ยังทันนะคะ ใครที่ชอบกินเปรี้ยวๆ นี่เลย แดดบ่ค่อยมีดอก แดดอึด เพราะว่าฝนตก ฝนตกตลอด ฝนตก ฝนตกแบบจั่งใดล่ะ ตกตกหยุดหยุดอะ แต่ตกอะ ตกอยู่ตลอดเวลาเลย เนี่ยฝั่งนี้จะบ่ค่อยถูกแดดปานใดก็เลยเป็นแบบบ่ทันได้สุกปานใด ยังเขียวๆอยู่ สุก สุกบ่พร้อมกันนะ สุกบ่พร้อมกัน